สวัสดีมื่อนี้จะมาสอนวิธีการสร้างโพลหรือสร้างแบบสอบถามอยู่ใน Facebook เพื่อให้ผู้ติดตามในเพจหรือในโปรไฟล์ของเราได้ตอบหรือได้โหวตสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาคําถามที่เราได้สร้างขึ้นมาซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กําลังเหตุธุรกิจหรือเหตุการ้าขายอย่างต่างๆก่อนที่เขาจะนําเอาสินค้าใดนหนึ่งมาวางขายมันจะเป็นการดีถ้าหากว่าเขาได้ทําการสํารวจหรือว่าเหตุแบบสอบถามก่อนเพื่อเบงว่าลูกค้าเขาจะต้องการอย่างใด โอเควิธีการสร้างโพก็ให้ทุกคนเข้าไปทีในโปรไฟล์ f a c e b o o k หรือในแฟนเพจของตัวเองหลังจากนั้นให้ทุกคนกดไปที่คุณคิดอะไรอยู่หรือ,อการสร้างโพสนั่นแหละแล้วให้ทุกคนเลื่อนขึ้นไปแล้วเลือกคำว่าโพสเนาะถ้าเป็นภาษาเราก็น่าจะประมาณแบบซำรวจหรือแบบซอบถามอย่างประมาณนั้นเราจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ทุกคนใส่ตัวเลือกของเราเนาะสินค้าของเาว่าเาจะเ็แบบสอบถามเกี่ยวกับอย่าง ตัวอย่างค่อยสิเหตุเกี่ยวกับสินค้าไอทีตัวที่หนึ่งค่อยสิไซเป็นคอมพิวเตอร์ตัวเลือกที่สองค่สิไซเป็นโทรศัพนนท,มทม์มือถือและตัวที่สามค่อยสิไซเป็นพวก เป็นเป็นโน้ตหรือเป็น iPad อย่างต่างๆ iPad หรือแท็บเล็ตอย่างต่างๆโอเคคนสามารถรดกดเพิ่มตัวเลือกได้เนาะถ้าหากว่าอยากเพิ่มตัวเลือกอื่นๆนอกจากพวกนี้กดเพิ่มได้ แล้วก็้าบต้องการก็สามารกดออกได้เลย,เลยจากนั้นทุกคนสามารถประกอบรูปภาพได้พร้อมตัวอย่างตัวที่1เป็นโนบุ๊กตัวที่2ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือและตัวที่3ก็จะเป็นพวก iPad โอเคหลังจากที่เฮาไซข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนกดให้ทุกคนกดติ๊กตัวนี้เนาะถ้าหากว่ายังให้ลูกค้าได้เลือกได้หลายคําตอบแต่ว่าถ้าหากว่า สามารถเลือกได้แต่คาตอบเดียวหรือว่าอยาให้ก็จะตอบแต่คําตอบเดียวก็กดปิดตัวนี้แล้วกดถัดไปจากนั้นทุกคนตั้งคําถามเนาะในที่นี้คาถามของเราในมื้อนี้ก็คือทานมากักไส้สินค้าไอที IT, ประเภทใดรายที่สุดหรือว่าทานมากักไส้สินค้าไอที IT, สนิทใดรายที่สุดประมาณนี้อันนี้เขาฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อ,อ,อเนาะท่านใดที่ไปไสในทางธุรกิจ ให้ทุกคนเข็ยนคำตอบคำถามอย่าง,างต่างๆให้มันละเอียดเพื่อได้ผลที่ดี อย่างทำมาใช้อุปกรณ์ไอทีประเภทใดหลายที่สุดโอเคเนาะจะประมาณนี้หลังจะที่เขาสร้างแล้วเขาก็มีแต่กดโพสต์ลงไปเลยโอเคตอนนี้ก็การโพสต์หรือว่าการสร้างโพ์หรือว่าการสร้างแบบซอบถามของเขาก็สำเร็จเป็นเท e ียมห้อยตอนนี้เมนอุติตตามอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ในโปรไฟล์ของเขาสามารถเข้ามาตอบได้เนาะ แล้วเขาจะได้คําตอบที่มาชัดเจนในระยะเวลาที่สั้นๆวอยยังค่อยกดตอบไปคอมพิวเตอร์นี่มันก็จะขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วอันตัวที่เป็นโทรศัพท์หรือ iPad นี่ยังไม่ทำมีคนตอบยังไม่มีคนตอบ,มมตอบก็มันก็จะขึ้นเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะวิธีการสร้างแบบสำรวจอยู่ในเฟซบุ๊กวางว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทานขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาฮับโซมและแสดงความคิดเห็น